ถึงว่าไม่ค่อยไปบ้านเลย ฮะ ถึงว่าไม่ค่อยไปบ้านเลย มาทำอะไรตรงนี้ฮะสีเทา สีเทามาทำอะไรตรงนี้น่ะฮะ ฮะมากินลูกหมากเหรอ เอ้ยมันไม่ มันไม่อร่อยเหรอ อร่อยเหรอ หรือไม่อร่อย เออ กินแก้ขัดใช่ไหมเอ้ย แก้เหงาปาก แก้เหงาปาก โอ้ย สีเทากินแก้เหงาปาก เอาเอาเอา เฮ้ย ดูหางปุยปุยฟูฟู อ่าที่บ้านลูกพับหมด อันนี้เน่เน่ดูดูมันดูมัน เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักจังเลย ดูเอ้ยลูกหมากสุกเต็มเลย เออ ให้มันได้อย่างนี้นะ